มาแล้ว บวกกับตัวเลขที่อยู่ในกระดาษ ตัวเลขที่อยู่ในกระดาษ แล้วบางทีถ้าไปตามตอนหลังนะ บางทีได้ไม่ครบตามนั้นหรอก ได้ไม่ครบหรอกครับ
อืม
อืม เพราะว่าอีพวกที่มันโทร โทรเข้ามาแล้วมันไม่โอนมาอะ ทีนี้ผมก็เลย พ เคยพูดเล่น ๆ บอกว่า สงสัยเดี๋ยววันหน้าต้องทำวิธีนี้แล้วว่ะ ก็พอทำ ร รายการนี้เสร็จ ใช่ไหม ก็ต้องกลับมาทำรายการอีกทีหนึ่ง บอกว่าสำหรับรายการที่ทำไปวันนั้น แล้วประกาศว่าได้เงินบริจาค เอ่อ สิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ย ผลปรากฏ อ ได้เงินจริง ๆ คือประมาณ แปดล้าน กว่าบาท อีส่วนที่เหลือเนี่ย เอ่อ อีคนเนี้ยที่บอกจะให้ก็ไม่ให้ อีคนนี้ที่บอกจะให้แล้วก็ไม่ให้ อีบริษัทนี้ที่บอกจะให้แล้วก็ไม่ให้ <chuckles> ผมบอกว่าต้องทำแบบนี้ว่ะ ทีนี้ไอ้คนจัดงานก็บอกผมว่า "เออ ร แนวคิดเธอดีว่ะเฉลิมชัย แต่ปัญหาคือแล้วใครจะเป็นคนมา เอ่อ เสียเงินค่าเช่าเวลาสถานีล่ะ ใครจะมาทำ เอ่อ เป็น เหมือนกับต้องทำสตูดิโอขึ้นมาใหม่เพื่อจะ นึกออกไหม ทำรายการเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็บอกว่า วันนั้นที่เราได้เงิน สิบสองล้าน กว่า อะไรประมาณเนี้ย แต่จริง ๆ ได้มาแค่ แปด เพราะฉะนั้นมันขาดไปอีกประมาณ สี่ เนี่ย อีบริษัท เอ่อ ซอโซ่ไม่ยอมให้ อีบริษัท เอ่อ อะไรอะ บอใบไม้ไม่ยอมให้ บริษัท เอ่อ ฟอฟันไม่ยอมให้ อะไรประมาณเนี้ย ก็ <chuckles>
ประจานเลย
อันนี้พูดเล่นนะครับ แต่พูดเล่น แล้วถึงบอกว่า เอ่อ แต่หลัง ๆ รายการพวกเนี้ยมีน้อยลงนะครับ ไม่ ไม่ใช่ไม่มี มีน้อยลง อืม ที่ยังมีอยู่เนี่ย อย่างเช่น เวลาช่วยน้ำท่วม ช่วยแผ่นดินไหว ช่วยอะไรพวกเนี้ยนะครับ ช่วย ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ โศกนาฏกรรมต่าง ๆ อะไรประมาณเนี้ย ก็ยังมี หรือแม้กระทั่งเวลาวัน วัน วันงานจุฬาอะครับ วันงานจุฬาวันที่ ยี่สิบสาม วัน ยี่สิบสาม ตุลาคมอะ ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะจัดงาน ในคืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมอะ แต่จริง ๆ พวกนี้จะเป็นสดผสมเทปนะครับ สดผสมเทป บางรายการก็เป็นสดส่วนหนึ่ง เทปส่วนหนึ่ง ไม่มีอะไรครับ พูดยืดยาวประมาณเนี้ย เพื่อผมจะดึงเข้าเรื่อง แต่ยาวเชียว โม้ไปตั้ง สิบ นาทีได้แล้ว คือมันก็เป็นกึ่ง ๆ โกหก กึ่ง ๆ จริง ใช่ไหม มันก็เหมือนกับตอนเนี้ย เอ่อ เหตุการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะครับ เราก็เลยไม่รู้หรอกครับว่า ไอ้ที่มันทะเลาะกันทุกวันเนี่ยนะครับ ต้นเหตุเนี่ย เราก็เชื่อว่ามันมาจากการ การขัดแย้งกันระหว่างตระกูลฮุนเซนกับตระกูลของชินวัตรนะครับ แล้วก็ ข่าวที่มันออกมาทุกวันเนี้ยนะครับ เราก็จะเห็นตัวละครชื่อมาลีนะครับ แต่ก่อนที่ตัวละครชื่อมาลีจะออกมาตอแหลเนี่ยนะครับ
อืม
ฮุนเซน ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ตอแหลไปล้ำหน้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับนะ นี่ถ้าพูดโดยตรงไม่ได้ ไม่ได้ชาตินิยมสุดขีดอะนะครับนะ ผมก็ยัง ยังยอมรับอย่างหนึ่งว่า เอ่อ ไทยเนี่ย ฝ่ายไทยเนี่ย เอ่อ ไม่ใช้วิธีตอแหล
อืม
มากนัก ไม่ใช้วิธีตอแหลมากนักนะครับ
มากนัก
เพราะว่าสิ่งที่ มันถูกมองว่าตอแหลไปแล้วเนี่ย คือพฤติกรรมของแพทองธาร พฤติกรรมของทักษิณ และพฤติกรรมของพวกเหล่ารัฐมนตรีในบ้านเราเนี่ย แต่เราจะเห็นว่าบ้านเราเนี่ย เมื่อเทียบความตอแหลในการให้ข่าว เอ่อ เมื่อเทียบกับฝั่งกัมพูชาเนี่ย เราดูเป็นผู้ดีไปเลยนะนะ เราดูเป็นผู้ดีไปเลย เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ให้ข่าวแบบสถุนเหมือนกับมาลีอะไรประมาณนี้นะนะ แต่ว่าที่มากกว่านั้นก็คือเราจะเห็นว่าในฝั่งเราอะ ฝั่งไทยเนี่ยนะครับ มักจะให้ข่าวตอแหลจากคนที่เป็นคนของพรรคเพื่อไทยบางคน อย่างเช่น เอ็นเปื่อยเอ็นยุ่ยอะไรนะนึกออกไหม เอ็นเปื่อยเอ็นยุ่ยก็กระดิกอะไรไปด้วย อะไรประมาณเนี้ยนะ คือกลายเป็นว่า เอ่อ ให้ข่าวตอแหลในฝั่ง ฝั่งของเราเอง เพื่อจะช่วยคนของเราเอง ในขณะที่ฝั่ง อ่า กัมพูชาเนี่ย ให้ข่าวตอแหลใน ในเชิงที่จะ จะประณามไทย จะด่าไทย จะเหยียดหยามไทยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ถ้าเอามาชิ้นต่อชิ้นเนี่ยนะ เวลาเราไปดู เอ่อ ฮุนเซนพูดตั้งแต่ตอนแรก เอ่อ ในกรณีขึ้น Facebook ขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เอ่อ เราก็จะไม่ค่อยเห็นว่าฝั่งเราเนี่ย ใช้วิธีเดียวกันกับเขา ต้องถือว่า มันมีคนถามมาว่า เอ๊ะ แล้วทำไมทีเวลา เอ่อ คนบ้านเราเนี่ยนะครับ เอ่อ พวกนักการเมืองบ้านเราหรือว่า เอ่อ ฝ่ายรัฐบาลบ้านเราเนี่ยนะครับ เวลาตอแหลเนี่ยทำไมกล้าตอแหลใส่ประชาชนสารพัดเรื่องนะฮะ นะ โดย